เจฟเป็นไงคะการเป็น
ครับ
brand ambassador คนแรกของประเทศไทยเลยนะ
ก็รู้สึกว่าต้องใช้มีมคนไทยคนแรกแล้ว <laughs> ไม่ใช่ก็ผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นเกียรติมากแล้วก็เอ่อรู้สึกว่าเหมือนเราเราโตมากับ Rayban อะแล้วแล้ววันหนึ่งเราได้มาเป็นหนึ่งใน เรียกว่าเป็นคนแรกที่ได้มาพูดแบบ message ที่ที่เป็น Rayban ที่เป็นความเป็นแบบแฟชั่นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเป็นเกียรติแล้วก็สนุกแล้วก็น่าตื่นเต้นในในใน step process ในการทำงานด้วยซ้ำเลย
อย่างตัวเราอยู่กับ Rayban มานานขนาดไหน
โอ้ผมจำได้ว่าความทรงจำแรกของผมเกี่ยวกับ Rayban คือช่วงมต้นเลย
อืม
ช่วงที่แบบหาซื้อแว่นแล้วก็เห็นเพื่อนที่โรงเรียนแบบใส่ Rayban มาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเท่จังจำได้ว่าเป็นโมเดล Wayfarer สีดำนี่แหละเรารู้สึกว่า เราต้องไปหามาใส่บ้างเออก็เลยก็เลยเป็นช่วงนั้นแหละที่เราแบบเริ่มแบบศึกษาเรื่องแว่นแล้วก็แบบตัวแรกน่าจะเป็น
อ่า
Wayfarer สีดำใช่
แล้ววันนี้ก็คือแว่นเป็น item พิเศษสำหรับเจฟเลย
ครับผมผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่มันทำให้ลุคของเรามันแบบ extra ขึ้นมา มันมีความแบบเอ่อเพิ่ม คือแค่แว่นอันเดียวทำให้ลุคเปลี่ยนไปได้เลย energy เปลี่ยนไปได้เลยอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นความสนุกในทุกๆวันว่าเราจะเลือกแว่นอันไหนไปกับ outfit แบบไหน
อย่างตัวเจฟเองใส่แว่นบ่อยขนาดไหน
ผมชอบใส่แว่นนะผมเอ่อจริงๆใส่บ่อยมาก
อืม
แบบไปไหนก็ใส่จะต่อให้ไม่ใส่ก็ต้องมีติดไว้ในกระเป๋าว่าแบบเออเรามีแว่นอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีประเทศไทยเมืองร้อนอะเนาะก็จะแบบเจอความ ยู วี เจอแสงแดดอะไรเงี้ยก็จะแบบส่วนมากก็จะแบบเวลาถ่ายงานก็จะใส่พักตาก่อนอะไรเงี้ยหรือว่าหรือว่าบางวันเวลาเราไปแฟชั่นแบบตอนกลางคืนอะไรเงี้ยเออก็เลือกแว่นที่มันไม่ใช่ sunglasses เป็นแบบ fashionable ด้วย
อย่าง Rayban ตอบโจทย์ชีวิตเจฟยังไงบ้าง
ตอบโจทย์มากเลย ผมรู้สึกว่าผมมีเขาเรียกว่าอะไรอะโลกมันเหมือนเปิดกว้างมากขึ้นอะเหมือนพอเราเข้าไปในโชว์รูมเราได้เห็นแว่นที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยซ้ำเวลาที่เราไปดูอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอหรือว่า change Rayban change ที่มันแบบ ยู วี คือเหมือนได้แว่นซื้ออันเดียวได้สองอันอะก็คือตอนเช้าสีหนึ่งตอนคืนสีหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม
รู้สึกสนุกขึ้นในการแต่งตัว
สำหรับแฟนๆล่ะเจฟอยากแนะนำแฟนๆไงเพราะว่าประเทศไทยเอาจริงแดดร้อนเนาะถ้าสมมติว่าจริงๆมันควรใส่แว่นกันแดด
เออผมว่าเลือกเลือกอันที่เรารู้สึกว่าเรา ใส่แล้วมั่นใจ
อืม
เรารู้สึกว่าชอบเห็นตัวเองในแว่นแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อขึ้นอยู่กับฟังก์ชันด้วยนะว่าจริงๆเราอยากจะแบบไหนแต่จริงๆแว่น Rayban อ่ะต่อให้จะเป็นแบบบอกว่าโอเคมันเป็นแว่นกันแดดอะแต่มันเป็นแฟชั่นในตัวไปอยู่แล้วอะมัน classic timeless อยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมว่าเลือกอะไรที่เรารู้สึกว่าเราชอบมันเราอยากเห็นตัวเองในลุคนี้ หรือว่าเราอาจจะแบบสักสองอันก็ได้คือ sunglasses อันหนึ่งเลยหรือว่าเป็นแบบแว่นสายตาอันหนึ่งอะไรเงี้ยผมชอบมากที่แบบเฉดที่มันเป็นแบบว่าเออเป็นแว่นสายตาที่มันใส่เป็นแฟชั่นได้
อืม เอาจริงการการเป็น brand ambassador ครั้งนี้เหมือนตำนานชนตำนานเพราะว่าเจฟก็เป็นต นาน
โอ้ไม่ไม่ครับ
T-pop นะช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับครับ
เรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบเรามีชื่อเสียง
โอ้เราเรารู้สึกว่าเหมือน พอเราได้ทำงานกับ Rayban เราเข้าใจว่าเออเหมือนเขามีความเป็นไอคอนความเป็น message ของตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้อยากจะเปลี่ยนแปลงความเป็น เจฟ ซาเตอร์ ไปเขาอยากให้มัน combine กันแล้วเป็นสร้างเป็นสิ่งแบบ Rayban x JeffSatur อะไรเงี้ยแล้วเกิดเป็น energy ที่ใหม่ไม่ต้องเป็นแบบ Rayban ไม่ต้องเป็น เจฟ ซาเตอร์ เป็นแบบสิ่งใหม่ๆอะไรที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยก็เออมันก็ว้าวมากในสิ่งที่ออกมาผมก็รู้สึกว่าก็แบบเห็นเบื้องหลังเห็นอะไรเงี้ยก็รู้สึกชอบชอบตัวเอง
เมาส์การทำงานเพราะพอเราทำงานกับอินเตอร์ใช่ไหมคะที่เป็นแบบการถ่าย photo shoot อะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างคะ
เขาก็ strict มากนะครับ หมายถึงว่าเขา strict ในการ fitting ผมจำได้ว่าผมลองแว่นประมาณเกือบร้อยอันน่ะ ก่อนที่จะได้มาถ่ายที่เป็นแบบว่าเอ่อ announcement หรือว่าถ่ายแฟชั่นอะไรเงี้ย ก็คือลองแว่นโคตรเยอะเลย เพื่อที่เราจะเอาอันที่แบบดีที่สุดใน outfit แบบนี้อะไรเงี้ย แล้วก็ทีมก็คือบินมาจากอิตาลีเพื่อมาดูใน pose ต่างๆ ที่เราแบบเอ่อต้อง pose กับแว่นว่าเราควรจะต้องทำยังไงนะแต่ส่วนมากเขาจะปล่อยบอกว่าให้เรา pose ไปก่อน แล้วก็จะแบบสอนวิธีแบบ pose กับแว่นแล้วว่าเราควรจะ pose ยังไงอะไรแบบนี้
สนุกไหมคะการทำงาน
สนุกนะรู้สึกว่าเราเข้าใจความเป็นแบบแว่นมากขึ้นอะ energy ของมันหรือว่าเอ่อสไตล์ของ Rayban อะไรเงี้ยเราเข้าใจมันมากขึ้นแล้วมันก็เลยได้สนุกได้แบบเหมือนหยิบอันนี้มาใส่หยิบอันนั้นมาใส่มันได้ energy ที่มันเออเจ๋งดีในทุกๆอันที่มาใส่
สุดท้ายอยากให้เจฟฝากให้แฟนๆที่แบบว่าติดตามแบรนด์นี้หรือแบบเจฟด้วยว่าแบบว่า
ครับผมก็ฝากเชื่อเชื่อว่าทุกคนรู้จัก Rayban อยู่แล้วแหละ เป็นเป็น legendary eyewear ที่แบบสุดอะสุดจริงๆในทุกๆทางไม่ว่าจะเป็นแบบ sunglasses หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของความที่แบบมันแฟชั่น หรือว่ามันรู้สึกว่ามันเท่อะไรเงี้ยมันมีความเรื่องของแบบ timeless ความที่มันซื้อมาอันเดียวเนี่ยอยู่ได้เลยเป็นแบบหลาย ๆ ปี เพราะว่ามันไม่มันไม่มันเอาอะมันอยู่ได้ตลอดแล้วก็ที่สองคือเรารู้สึกว่าเรา safe อะพอได้ยินคำว่า Rayban เรารู้สึกว่าโอเคมันคือ quality มันคือความแบบความเจ๋งความเท่อะไรเงี้ยผมก็เลยอยากฝาก Rayban ให้กับทุกคนด้วย แล้วก็ฝากตัวผมในฐานะ brand ambassador ด้วยครับ
หลังจากนี้จะมีแบบการ collab ระหว่างเจฟกับ Ray-Ban ให้แบบแฟนๆได้
มีแน่นอนแล้วก็อย่างที่บอกคือ Rayban Change หรืออะไรต่างๆ เนี้ยยังมีหลายหลายอย่างมาก ๆ ที่มันยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมา เพราะฉะนั้นก็รับรองรอความสนุกได้เลย
อ่าโอเคฝากไว้ตรงนี้เลยเนาะ
ครับผม
ค่ะอ่ะอีกเรื่องหนึ่งปีนี้ถือเป็นปีทองของเจฟเหมือนกันในการที่บอกว่าทั้ง success หลายๆอย่างในชีวิตเลย
ปีทองคำ
อืมที่ปีทองคำเป็นยังไงบ้างสำหรับเราเรารู้สึกแบบใจฟูไหม
ก็ดีนะครับหมายถึงว่าผมก็รู้สึกว่าปีนี้ได้ทำอะไรหลายอย่าง มันก็เป็นปีที่เอ่อแตกต่างนะแต่แต่ละปีก็จะมีความแบบสนุกแตกต่างกันไปอะไรเงี้ยปีนี้ก็เป็นปีหนึ่งที่เราได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างมาก จะได้เห็นตั้งแต่ต้นปีอะไรเงี้ยการได้ collab กับศิลปินท่านอื่นได้ขึ้นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยกับ legendary artist หรือว่าได้เล่นภาพยนตร์ แล้วก็แบบมันมันทำอะไรหลายหลากหลายไปหมดอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเออปีนี้เป็นเราใช้ชีวิตได้คุ้มดีเนาะเออแล้วก็รู้สึกว่า ปีหน้าจะเป็นยังไงวะคิดไม่ออกเหมือนกันว่าคือปีนี้มันมันได้ทำหลายอย่างแล้ว มันยังมีหลายหลายอย่างที่เรายังไม่ได้ทำเออแล้วเราจะได้ทำไหมนะปีหน้าหรืออะไรเงี้ยก็สนุกดีครับ
แสดงว่าภาพรวมในปีนี้คือมันเป็นสิ่งที่เรา เคยคิดมาก่อน
ไม่ไม่คิดเลยครับผมผมหวือหวามาก เป็นปีที่เราได้ทำอะไรแบบฉีก ในแต่ละเดือนอยู่ดีก็มีอันนี้มีอันนี้มีนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็แฟนๆก็ตื่นเต้นไปพร้อมกับเราเดินทางไปแล้วก็ตกใจไปรายวันพร้อมกับเราเหมือนกันอะไรเงี้ยเวลาโปรเจกต์มัน announce ออกมาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
แฟนรอดูรีวิวปีนี้ของเจฟละเจฟจะรีวิวปีนี้ยังไง
อ่า อย่างไร
ยังเหลืออีกหลายเดือนนะครับ ยังไม่จบปีนะฮะเพราะฉะนั้นรอดูว่ามีอะไรอีกบ้าง
อ่า เดี๋ยววิวางถามตัวทองคำมันทำให้เจฟเติบโตในวงการบันเทิง
ตัวทองคำทำไมนะฮะ
ตัวทองคำมันทำให้เจฟแบบเติบโตใน part ของนักแสดงในเส้นทางนี้
ผมว่าเติบโตในฐานะนักแสดงไปอีกขั้นเลย
อืม
เพราะว่าทุกครั้งที่เข้าซีนคือ challenge ที่เราต้อง ทำให้ดีที่สุดในฐานะนักแสดง เพราะว่าตัวบทมันค่อนข้าง จริงมากๆอ่ะ ตัวบทมันไม่มีอะไรที่แบบ ไม่มีใครที่ปรุงแต่งเลยอ่ะ มันจริงในทุกๆคำพูดเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นการเข้าไปในแต่ละครั้งอ่ะ เราต้องมั่นใจแน่ใจว่าไอ้ไม่มีเจฟซาเตอร์อยู่ มีแค่ทองคำเท่านั้นนะ
อืม
ที่อยู่ในฉากอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็เป็นการ challenge เราว่า แบบให้เรา push boundary ไปอะไรเงี้ย ผมเป็นคนที่ แบบแอบร้องไห้ยากนะ เวลาแสดงอะ พอเรื่องนี้มันต้องร้องไห้บ่อยมาก จนผมรู้สึกว่าเออเราก้าวข้ามอะไรบางอย่างไป แล้วก็เข้าใจตัวเองมากขึ้นในฐานะแสดงว่าโอเค เรา emotional เพราะอะไรเราร้องไห้เพราะอะไรอะไรเงี้ยเออมันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เติบโตในฐานะนักแสดง แล้วก็ฐานะมนุษย์คนหนึ่งด้วย เพราะว่าด้วยความ message ของเรื่องนี้มัน มัน มันเป็นเรื่องที่แบบมนุษย์ ทุกคนควรจะ aware หรืออะไรเงี้ยเออมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้น ความไม่เท่าเทียม
ถ้า ถ้าอย่างนี้การรับงานหลังจากนี้ในด้าน part แสดงนะมันมีเขาเรียกว่าอะไรมันมีเส้นที่เจฟแบบว่าอยากข้ามไปไหมหรือว่าต้องเป็นแบบไหน
มีมีเสมอเลยตั้งแต่ก่อนเรื่อง Paradise แล้วแล้วก็หลังจากนี้ก็คงจะมีเหมือนเดิม เราก็ยังคงหาภาพยนตร์หรือว่างานแสดงที่ เราอ่านบทแล้วรู้สึกตื่นเต้น เราอ่านบทแล้วรู้สึกว่าเหมาะกับเรา เราอ่านบทแล้วรู้สึกว่านี่เป็นอะไรที่เราต้องก้าวข้ามหรือต้องไปเป็นคนอื่นโดยสิ้นเชิงหาเทคนิคการแสดงใหม่ๆอะไรเงี้ยเรายังยังเป็นแบบนั้นอยู่ยังเป็นแบบนั้นอยู่ตลอด
แล้วเกตเจจะกดดันไหมเพราะว่าทุกคนแบบเห็นเจฟใน part แบบของทองคำแล้วอ่ะแล้วการรับงานต่อๆไปอ่ะทำให้ตัวเรากดดัน
ผมว่า คือด้วยความที่หนึ่งเลยอะมันจะเป็นเขาเรียกว่า success trap อะมันคือแบบว่า เหมือนผมทำเพลงเพลงหนึ่งที่อ่ะหลายๆคนมองว่ามัน success อะไรเงี้ยโอเคแล้ว say ว่าร้อยล้านวิวหรืออะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเพลงต่อไปเราจะกังวลไหมว่ามันจะเท่าเดิมไหมอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ผมแบบจะพูดมาเสมอว่าสุดท้ายแล้วให้ ไปใส่ความเต็มที่อะที่เรื่องของผลงานมากกว่าเรื่องของผลลัพธ์ เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าผลงานมันดีเราใส่ดีจริงๆอ่ะมันจะพาเราไปแหละ สักที่ที่หนึ่งผมก็ไม่ได้ expect ว่าเพลงทุกเพลงจะดัง หรือว่าภาพยนตร์ทุกภาพยนตร์จะดังได้แบบเนี่ยอันนี้ก็คือเกินความคาดหมายที่มันทะลุร้อยล้านเลยอะไรเงี้ยผมแค่หวังว่ามันจะเป็นงานที่ดีแล้วก็เป็นงานที่อยู่ในใจผู้คนแค่นั้นเองอะไรเงี้ยก็ยังเป็นโฟกัสเรื่องเดิมอยู่ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องไอ้เรื่องอื่นๆปล่อยให้เป็นคนอื่นเป็นคนกังวลเราก็กังวลแค่ว่าเราจะทำงานชิ้นนั้นได้ดีหรือเปล่าก็พอ
อย่างนี้ใน part ของซีรีส์ที่เจฟทำเองซึ่งจะ on air ในปีหน้าใช่ไหมตอนนี้ไปถึงไหน
ตอนนี้กำลัง develop บทอยู่ แล้วก็ อยู่ใน process คุยกับทีม แต่ว่าที่จริงทุกอย่างพูดพูดอย่างเดียวเลยก็คือรอเรื่องบทอย่างเดียวให้เสร็จก็คือโอเคแล้วเออครับผม
ถือว่าเป็นอีกการเติบโตของเจฟไหมในในในงานนี้
ก็เป็นความตื่นเต้นนะที่เราต้องทำทุกอย่าง มันก็มีความอ่ะทำเพลงประกอบทำอ่า visual คอยคุมเข้าไปนั่งดูว่าเขาตัดต่อยังไงหรืออะไรเงี้ยก็ รู้สึกว่าสนุกดีได้รู้ทุก part ของเนี่ยการทำภาพยนตร์เพราะว่า พูดตามตรงผม อายุประมาณจะสามสิบแล้วอะไรเงี้ยเออเราเพิ่ง
อ่า
แบบได้ทำงานจริงๆจังๆก็แค่สามปีนี้เอง การได้กระโจนลงไปทำก่อนที่เวลามันจะหมดนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วการเป็นศิลปินมันก็มันก็มีช่วงเวลาของมันแหละ การที่ได้กระโจนเข้าไปทำในทุกอย่างแบบสุดเต็มที่อะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่ามันใช้ชีวิตได้คุ้มดีนะ
อย่างตอนเกาสงอ่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่แบบแฟนๆเขาถามกันมาว่าตอนเกาสงนี่มันให้เอ้ยที่เกาสงมันร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่แสดงว่าเป็นคำถามจากคุณวันเสาร์นะเนี่ย
เออถูกต้องแฟนของคุณ
คือ คือผมว่าทุกที่มันสามารถร้อนขึ้นได้ถ้าผมไป อืม แล้วก็สไตลิสต์ไม่ค่อยปราณีเท่าไหร่
อ่า
ก็ใส่สุดเหมือนกัน แล้วก็อาจจะเคอะเขินบ้าง แต่ว่าพอถึงเวลานั้นแล้ว มันอาจจะต้องไปต่อ เออ มันก็ต้องไปต่อ
อ่าอ่า ที่ไทยมันไม่ร้อนขนาดนั้นเหรอคุณ
ที่ไทยก็ เออมันก็มีร้อนบ้าง แต่ทุกคนจะแบบอุ้ยทำไมไปที่อื่นแล้วทำไมร้อนจังไหนที่ไทยก็ร้อนจ้ะ
เออ
ที่ไทยก็มีร้อนบ้างเออ
อ่า มันจะมีให้ให้เห็นกันอยู่เนาะ
และ มันเป็นเรื่องของสไตลิสต์มากกว่านะครับผม
อ่า
อันนี้เราไปโฟกัสที่ผลงาน
อ่า อ่าอีกคำถามหนึ่งสุดท้าย
ครับ ครับ
อ่า fansign ที่บอกว่าจะมีคุณวันเสาร์คนแรกในชีวิตของคุณมาร่วมงานนี้รู้สึกยังไงบ้างใช่
แม่ใช่ไหม ก็เซอร์ไพรส์นะตกใจด้วย ถ้าใครเห็นพี่ตกใจจริงๆ
เออ
ไม่คิดว่าแม่จะมาเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย ก็ดีนะได้ spend time กับครอบครัวทั้งแบบครอบครัวคุณวันเสาร์แล้วก็ครอบครัวครอบครัวซาเตอร์นะครับผมก็ ดีอะรู้สึกดีแล้วก็อบอุ่นมันเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นแล้ว เราได้คุยกับเขาแต่ละคนแต่ละคนอย่างเงี้ยเราได้รู้ว่า journey ของเขาเป็นยังไง แต่ว่าอีกในหนึ่งเราก็รู้สึกว่านอกเหนือจากคุณวันเสาร์ที่ได้เข้างานอ่ะก็ยังมีครอบครัวคุณวันเสาร์ที่ไม่ได้ไป แล้วเราก็จะรอวันที่เราได้เจอกับพวกเขาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้คุยกับพวกเขาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมรออยู่ แล้วก็ไม่ว่ายังไงก็เดี๋ยวเรามาเจอกัน แล้วก็ขอบคุณแม่ด้วยที่มา มาเป็นกำลังใจในดอกสุดท้ายให้ผม
เออ วันเสาร์คนแรกของชีวิตเนาะ
ใช่ครับผม
โอเคเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่ะอินเสิร์ตนะคะ